ที่บ้านเริ่มถามหาแบบว่าเออคนในข่าวบางอย่างค่ะ
ไหนเล่าสิ คนในข่าวคือใคร
น้องอแมนด้าค่ะ
อ๋อไม่มีครับไม่ได้ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามอะไร
ไม่ไม่มีใครถามเลยเหรอคะ
ไม่มีไม่มี
มันแปลกไปมากเลยนะคะ
ไม่ก็ก็เคยบอกไปแล้วว่ากับน้องเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างนี้ใช่ประมาณ
ยังไม่เปลี่ยนยังไม่อะไร
ก็คือ
ยังยังครับยังครับ
ไม่มีใครกล้าแซวหรอก
อะไรนะคะ
ไม่มีใครกล้าแซวหรอก
คนก็แซวเยอะแต่ว่าเราก็เราก็ตอบตามความจริงคือเป็นพี่น้องที่ดีมากๆใช่ครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเกินกว่านั้น
เออ
แบบพี่น้องตอบน้องตอบดี
เออ
แสดงว่าเห็นแล้ว
เห็นเห็นเห็น ก็แบบว่าเออขอบคุณมากพูดถึงพี่ดีมากแต่ว่า คือความสัมพันธ์ของผมกับน้องก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่า เล่นละครตอนนั้นสนิทกันแล้วก็ได้ไป ทานข้าวกับ ผู้ใหญ่ที่เป็นก๊วนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่เวลาไปผมก็ไม่ได้มีไม่ได้มีเพื่อนไปก็มีอแมนด้าด้วยแหละที่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
กองเชียร์เยอะมาก
ต้องขอบคุณกองเชียร์มากๆครับจริง
แล้วเราล่ะคะ
กองเชียร์ให้ไปต่อหรือเปล่า
ๆกองเชียร์เชียร์ให้ไปต่อใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปต่อเป็นเป็นเพื่อนกันจริงๆเป็นพี่น้องกันจริงๆครับ
ปิด
แต่ขอบขอบคุณกองเชียร์มากๆอะไรนะ
ปิดเองเลยเหรอคะ พี่เกดปิดเองเลยเหรอคะ
ไม่ก็คือตอนนี้ไม่ได้มีอะไรไงใช่ใช่
แล้วดีไหมพอพอมีอะไรแบบนี้มันกระชุ่มกระชวยบ้างไหม
โอ้โห หมายถึงว่าคืออันนี้ต้องพูดตรงๆเวลาที่แบบเป็นเป็นข่าวกับใครในหน้าข่าวอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าเราขอบคุณกองเชียร์ทุกคนแล้วก็เวลาแบบคือผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ออกงานสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ไงแล้วแบบเวลา น้องๆพูดอะไรเงี้ยก็แบบ ขอบคุณน้องๆที่พูดถึงเราดีอะไรเงี้ยครับใช่ ก็ความสัมพันธ์มันดีอย่างนั้นจริงๆไม่ได้มีอะไร นั่นแหละ ประมาณนั้น
โมเมนต์มันเกิดวันนั้นอะไรเงี้ยของขวัญอะไรให้เขาไหม
<laughs> อะไรนะคะ ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรครับใช่
แค่ไปร่วมแบบว่า
ไปไปร่วมงานเฉยๆใช่เฉยๆไปร่วมงานเฉย
หลายคนก็เริ่มคาดหวังของขวัญแล้วว่าแบบเราจะให้อะไรน้องไหมเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันก็สามารถให้กันได้
เคลียร์เคลียร์ ไม่ไม่ไม่ได้มีครับเพราะว่าวันนั้นผู้ใหญ่ชวนไปแล้วก็เออรู้ว่ามีน้องไปด้วยก็โอเคมีเพื่อนรู้สึกมีเพื่อน
ไม่แต่พวกพวกเขาดูสนุกสนานกับการ
กับการแซวอ่ะ
ชงมากใช่
เดี๋ยวก่อนนะผมเห็นแล้วมีอยู่คนหนึ่งนะคุณอ้อมพิยดาเนี่ย
ใคร ใช่พี่อ้อมออกมาพูดคนแรกเลย
คุณอ้อมนี่ชงหนักมากแต่ว่าอยู่ก็แซวตั้งแต่อยู่บนโต๊ะอาหารแล้วครับแต่ไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรจริง
เออ มันเกิดจากอะไรทำไมเขาถึงเริ่มแซว
เพราะผมพอนั่งปกติเวลาไปก็นั่งข้างน้องบ่อยๆอะไรเงี้ยน่าจะเกิดจากเหตุนั้น
ไม่พี่พัฒนาการหรืออะไรหรือเปล่า
ผมเหรอ
ใช่
ไม่นะเวลาผมคุยกับใครผมก็จะมีรอยยิ้มเสมอ
ยิ้มยังไง
ก็ยิ้มแบบปกติแบบที่คุยกับพี่ๆนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย เออประมาณนั้น
เลือกไปนั่งข้างเขาบ่อย
ทำไมถึงเลือกไปนั่งข้างเขาก็ปกติก็นั่งตรงนั้นอยู่แล้วครับ ใช่ โอเคแหละ
อยากจะบอกอะไร กองเชียร์บ้างไหมคะ
ก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีอะไรครับเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับน้องจริงๆแล้วก็ขอบคุณน้องอแมนด้าแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับหลายๆคนด้วยที่ที่เชียร์นะครับ ใช่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ